อันที่เป็นปัญหาสำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องการเสื่อมของการทำงานของไตนะครับ ซึ่ง ทางผู้บริหารของเทศบาลนครนนทบุรีโดยท่านนายกสมยศ ธนเดชากุลนะครับ ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะมีการจัดตั้ง ศูนย์ฟอกเลือดด้วยไตเทียมเครื่องไตเทียมนะฮะของเทศบาลนครนนทบุรีเองด้วยความที่เล็งเห็นว่า ปัญหาเรื่อง การเสื่อมของไตจะนำไปสู่ภาวะไตวายเรื้อรังแล้วก็ ประชาชนก็จะมีความลำบากในการที่จะต้อง มาฟอกไตนะแล้วก็เราก็ดำเนินการให้ เราก็มีการใช้งบประมาณจากกองทุนสปสช.ในการที่จะ จัดทำเป็นโครงการ ชะลอการเสื่อมของไตนะฮะ ก็คือจะเป็นโครงการ คลินิกชะลอไตเสื่อมของเทศบาลนครนนทบุรีซึ่งดำเนินการโดยศูนย์บริการสาธารณสุขที่ 6 ซึ่งเราก็จะมีการนำผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยโรคเรื้อรัง มาคัดกรองว่ามีความเสื่อมของไตอยู่ในระดับ ที่1 ถึง 5เนี่ยอยู่ในระดับไหน แล้วก็เรายังขยายผลไปถึงการที่ใช้งบของกองทุนในการที่จะคัดกรองผู้ป่วย โรคเรื้อรังโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุจำนวน 60,000 กว่าคนเนี่ย เราตั้งเป้าหมายว่าปีหนึ่งเนี่ยเราจะสามารถคัดกรองได้ประมาณปีละ 15,000 คน นะถ้า 60,000 คนก็จะใช้เวลาทั้งสิ้นประมาณ 4 ปี จุดเด่นของโครงการนี้ซึ่งเราได้รับรางวัล Excellent CKD Clinic ระดับปฐมภูมิของสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยเนี่ย มันมีจุดเด่นตรงที่ว่า ในแง่ของการให้บริการเนี่ยเราสามารถให้บริการได้ครบทุกมิตินะฮะในเรื่องของโรคเรามีอายุรแพทย์โรคไตมีพยาบาลไตเทียมมาให้คำแนะนำให้ความรู้กับผู้มาเข้าโครงการนะครับแล้วก็ในส่วนของยาเราก็มีการให้ความรู้โดยเภสัชกรในการ เลือกใช้ยาที่มัน มีผลกับการเสื่อมของไตให้น้อยที่สุดนะในขณะเดียวกันเราก็มีโภชนากร ซึ่งจะมาให้ความรู้ว่าอาหารอันไหนที่บริโภคได้สำหรับคนที่เป็นโรคไตเสื่อมนะอันไหนที่ไม่ได้นะเราจะทำเป็นเวิร์กช็อป ให้เห็นชัดเจนเลยว่า มีตัวอย่างอาหารที่เป็น โมเดลสำเร็จรูปมาแนะนำครับก็คือเหมือนกับมือจับมือกันเลยว่าอันไหนกินได้อันไหนกินไม่ได้นะครับ ในขณะเดียวกันเราก็มีการแพทย์ผสมผสานมาในฐานที่ให้ความรู้กับ ผู้ที่มาเข้าโครงการด้วยนะมีการกดจุดสะท้อนเท้าเพื่อ เพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปที่ไตนะครับแล้วก็ มีนักกายภาพบำบัดมาช่วยในการที่จะแนะนำการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มการไหลเวียนเลือดในร่างกายทำให้มีการ ไหลเวียนเลือดดีขึ้นนะฮะ ซึ่งเป็นจุดเด่นที่ทำให้ ผู้รับบริการเนี่ยได้รับการดูแลอย่างครบทุกด้านทุกๆมิตินะฮะ
ในด้านของศูนย์บริการสาธารณสุขเนี่ยมี ทีมบุคลากรค่อนข้างครบถ้วน เราก็เลยจัดการดำเนินโครงการเพื่อคัดกรองโรคไต โดยเราตั้งชื่อนี้ว่าโครงการมหกรรมคนนนท์รักไตนะคะ ก็คือเป็นการคัดกรองโรคไตขนาดใหญ่เลยนะคะ เราก็ทำยังไงถึงจะได้ coverage ที่มันครบถ้วน เราก็ต้องใช้กลุ่มผู้นำชุมชนนะคะอสม.เข้ามาช่วยเราในการลงพื้นที่นะคะ ในการคัดกรองเชิงรุก แล้วเราก็ตั้งรับด้วยนะคะ เราจะได้กลุ่มเป้าหมายจาก2กลุ่ม คือคัดกรองทั้งเชิงรุกและเชิงรับนะคะ ผลจากการคัดกรองเนี่ยนะคะ เราพบว่านะคะ กลุ่มประชากรที่เราทำการคัดกรองไปเนี่ยมีระยะของโรคไตเรื้อรังนะคะ อยู่ในระยะที่เรียกได้ว่าถ้าในทางการแพทย์ถือว่าผิดปกติคือระยะที่3เนี่ยสูงถึง 569 รายนะคะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือจะอยู่ที่ประมาณ 15.36% นะคะ ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้คัดกรองแล้วเอาเขามาทิ้งไว้เฉยๆค่ะ เรานำกลุ่มนี้นะคะ กลุ่มที่ได้จากการคัดกรองโครงการมหกรรมคนนนท์รักไตเนี่ย เข้ามา ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ โดยใช้ชื่อว่าโครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพเพื่อชะลอไตเสื่อมนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งสองโครงการเราใช้งบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นนะคะ หรือกปท.นะคะ เราประเมินความด้านพฤติกรรมหลังจากที่เข้าร่วมโครงการมีพฤติกรรมสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ ถึงร้อยละ 84.45 นะคะ แล้วก็ทางเรามีการวัดเป็นรูปธรรมคือวัดค่า eGFR หลังจากเข้าร่วมโครงการนะคะ ก็คือได้ มี GFR ลดลงนะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 4 แล้วก็เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยในกลุ่มนี้ได้จะสูงถึง 87.88% เลยนะคะ ซึ่งถือได้ว่า ตรงนี้เป็นความน่าประทับใจของโครงการก็คือหลังจากที่เราดำเนินโครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพไปตั้งแต่ปีงบประมาณ 2562 ค่ะ เรายังไม่พบว่ามีกลุ่มที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยจะต้องเข้ารับการบำบัดทดแทนไตเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการที่เป็นแรงผลักดันนะคะ ให้เรามีกำลังใจในการปฏิบัติงานและ ขอบคุณกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นนะคะ ที่เมื่อเราขอเสนอโครงการไปแล้วเล็งเห็นความสำคัญนะคะของการคัดกรองโรคไตและความสำคัญของโรคไตทั้งหมดนะคะ แล้วก็ให้การอนุมัตินะคะ ให้เราดำเนินการต่อไปได้ งบประมาณตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นงบประมาณที่ น้อยมากนะคะหากเทียบกันกับงบประมาณที่จะต้องไปเข้ารับการบำบัดทดแทนไปเพราะฉะนั้นโครงการนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของงบประมาณกองทุนเองนะคะถือว่าเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดพลังนะคะแล้วก็เกิดการส่งเสริมสุขภาพอย่างแท้จริงค่ะก็ต้องขอขอบคุณ ค่ะ
สำหรับกองทุนกปทที่ดูแล ในเรื่องของกองทุนสุขภาพระดับตำบลนะครับเรียกกองทุนตำบลกองทุน long term care ดูแลผู้สูงอายุระยะยาวหรือกองทุนฟื้นฟูเนี่ย ทั่วประเทศขณะนี้เรามีสิ่งดีๆมากมายนะครับที่เป็นตัวอย่างดีๆไม่ว่าจะเป็นที่ นครสวรรค์นะครับที่มีความร่วมมือของบ้านวัดโรงเรียนความร่วมมือขององค์กรชุมชน ที่มาช่วยกันในการใช้เงินกองทุนในการฟื้นฟูผู้สูงอายุผู้พิการในชุมชนนะครับ ไปที่จังหวัดชลบุรีก็มีศูนย์พลูตาหลวงเดย์แคร์นะครับสามารถที่จะดูแลผู้สูงอายุ ทั้งในชุมชนฟื้นฟูคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุผู้พิการ และขณะนี้กำลังร่วมมือกับกองทุนฟื้นฟูของจังหวัดในการดึง งบประมาณจากกองทุนจังหวัดมาร่วมด้วยผ่านทางกองทุนฟื้นฟูกลุ่มสาธุที่สัตหีบนะครับของจังหวัดชลบุรีตัวอย่างเหล่านี้เป็นการใช้เงินกองทุนตำบล กองทุนดูแลผู้สูงอายุระยะพึ่งพิงระยะยาวแล้วก็ กองทุนฟื้นฟูจังหวัดที่ดูแลผู้พิการผู้สูงอายุเนี่ยผมคิดว่ามีตัวอย่างดีๆหลายๆที่นะครับทุกกองทุนในประเทศสามารถใช้กองทุนนี้ในการดูแลผู้ป่วยโควิดจัดการเรื่องอาหารจัดการเรื่องการดูแล ในชุมชนดูแลที่บ้านจะเห็นได้ว่า3กองทุนนี้ของกปทเนี่ยทั้งกองทุนตำบลกองทุนดูแลผู้สูงอายุ และกองทุนฟื้นฟูที่จังหวัดสามารถใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ขอให้คนที่ทำงานเนี่ยได้มาร่วมกัน เขียนโครงการร่วมกันพิจารณาและสามารถที่จะเป็นเครือข่ายทำงานด้วยกันได้นะครับก็ถือว่ามีสิ่งดีๆมากมายและติดตามได้จากเพจจาก YouTube ของกปทนะครับจากข่าวสารทั้งหลายท่านสามารถเรียนรู้ด้วยกันได้ครับขอบคุณครับ